เนื้อที่เราไม่เยอะนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าเราก็สามารถที่จะทำให้เป็นรายได้ขึ้นมาได้นะคะคุณผู้ชมอยู่ที่ใจเราชอบด้วยนะว่าเราชอบแบบไหนเนาะ นี่ สวยๆแบบนี้เลย สวัสดีค่ะขยันเที่ยวชาแนลค่ะวันนี้เราพามาดูนะคะว่า เนื้อที่หนูไม่เยอะนะแต่ปีที่แล้วเนี่ยหนูขายบอนสีได้หลักแสนนะคะคุณผู้ชมเนื้อที่หนูมีนิดเดียวเองนะเพราะว่าหนูซื้อบ้านติดถนนค่ะคุณผู้ชมก็จะไม่ค่อยมีเนื้อที่นะมาดูกันค่ะว่าทำยังไง ให้เนื้อที่นิดเดียวแต่ทำเงินให้มีรายได้หลักแสนนะคะคุณผู้ชมมาดูกันว่าหนูมีเนื้อที่ประมาณเท่าไหร่หนูทำยังไงนะคะคุณผู้ชมมาดูกันค่ะ นี่นะคะคุณผู้ชมเนื้อที่หนูไม่เยอะหรอกมีนิดเดียวนะเนื้อที่หนูจะมีตรงนี้ก็จะเป็นถนนนะคะคุณผู้ชมแต่ตรงนี้ก็จะเป็นรอบๆบริเวณบ้านนะหนูก็จะมัด บอนสีที่หนูชำแล้วนะคะที่ผ่าหัวแล้วเนี่ยเป็นต้นเล็กๆอย่างเงี้ยหนูจะมัดแฝนไว้แบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ นี่หนูจะมัดแฝนไว้แบบนี้เลยนะนี่บางอันก็โตแล้วอันนี้เดี๋ยวจะต้องได้คัด แบ่งปันขายแล้วนะคะคุณผู้ชมเพราะเขากำลังโตกำลังสวยมีชายชนมีอะไรเยอะแยะเลยใครอยากได้นะคะกดติดตามไว้นะเดี๋ยวคลิปหน้าหนูมาลงแบ่งปันนะคะคุณผู้ชมก็สวยๆประมาณนี้เลยอันนี้ก็จะเป็น ตู้อีกตู้หนึ่งนะคะที่หนูเพิ่งจะทำขึ้นมาเพราะว่าแม่พันธุ์เขาเยอะค่ะตอนนี้แม่พันธุ์เขาเยอะนะคะหนูก็เลยจะเอามาแบ่งปันใส่ตู้นี้อันนี้ก็ไม่เยอะเหมือนกันอันนี้น่าจะประมาณสักเมตรกว่าๆนะคะคุณผู้ชมนี่ เมตรกว่าๆมีแค่นี้จริงๆค่ะเนื้อที่หนูนะอันนี้ก็จะเป็นรอบศาลพระภูมินะคะคุณผู้ชมพออันไหนหนูอันไหน มันโตแล้วก็จะเอามามัดไว้อย่างเงี้ยค่ะมัดแล้วก็เอาตั้งไว้รอบศาลพระภูมิแบบนี้ เพราะว่าตรงนี้ก็จะเป็นถนนเหมือนกันนะคะคุณผู้ชม นี่ก็จะมัดไว้แบบนั้นนะคะคุณผู้ชมอันนั้นก็จะเป็นตู้อีกตู้หนึ่งอันนี้จะมีแม่พันธุ์เยอะเลยนะคะคุณผู้ชม นี่ที่หนูเคยอัปเดตไปให้ดูครั้งก่อนนู้นนะคะก็จะเป็นแม่พันธุ์ของเขานะคะคุณผู้ชมดู สวยๆแบบนี้เลย นี่ ก็จะเอาตั้งไว้ตามหลังศาลพระภูมิ นี่แบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะเนื้อที่หนูไม่เยอะเลยนะแต่สามารถทำเงินให้ได้หลักแสนได้นะคะคุณผู้ชมจะตั้งตามขอบถนนนะคะคุณผู้ชมนี่ดู อันนี้ก็จะเป็นถนนนะคะคุณผู้ชม <laughs> นี่แล้วหนูก็จะทำแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมคะนี่ พอเราผ่าเสร็จแล้วนะคะคุณผู้ชมก็เอาใส่ถุงอบไว้ก็จะมาตั้งไว้ขอบชายถนนแบบนี้นะคะคุณผู้ชม นี่ เห็นไหมเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นถนนหลังบ้านนะคะอันนี้ก็จะเป็นหลังบ้านหนูนะคะคุณผู้ชม นี่อันนี้ก็ ทุกครั้งถ้าบอนสีเยอะก็จะเรียงไปถึงนู้นเลยนะคะคุณผู้ชมแต่ตอนนี้ไม่ค่อยได้ผ่าค่ะบอนสีก็ยังไม่เยอะที่ตรงนี้นะคะอันนี้ก็ติดถนนเลยเหมือนกันเนี่ย นี่เห็นไหม ก็มีที่ตรงนี้ แต่อันนี้สวยค่ะคุณผู้ชมอันนี้ชำไว้นะคะ อันนี้ชำไว้เดี๋ยวก็จะมาแบ่งปันเร็วๆนี้นะคะคุณผู้ชมคนไหนอยากได้เนี่ยรอหนูนะเดี๋ยวคลิปหน้ามีมาแบ่งปันกดติดตามไว้นะคุณผู้ชมค่ะกดติดตามหนูไว้นะรอบหน้าหนูจะมาแบ่งปันแล้วนะนี่มีแต่สวยๆเลยแต่ละต้น สวยมากรอบหน้าแบ่งปันแล้วนะอยากได้ต้นไหนนี่จับจองได้เลยนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวรอบหน้าหนูจะมาแบ่งปันกันแล้วนะคะนี่ อันนี้เอาไว้ชำนะต้นที่เราจะแบ่งปันนะคะคุณผู้ชม สวยๆเลย เนื้อที่เราไม่เยอะนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าเราก็สามารถที่จะทำให้เป็นรายได้ขึ้นมาได้นะคะคุณผู้ชมอยู่ที่ใจเราชอบด้วยนะว่าเราชอบแบบไหนเนาะ นี่ ค่ะหลังจากที่พาคุณผู้ชมไปดูมาแล้วนะคะว่าหนูมีเนื้อที่เยอะไหมนะคะว่าปลูกบอนสียังไงเนื้อที่นิดเดียวให้มีรายได้หลักแสนก็เหมือนที่หนูถ่ายให้ดูแล้วค่ะคุณผู้ชมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็อยู่ที่ใจเราเนาะว่าเราชอบไหมนะคะคุณผู้ชมถ้าเราชอบก็ลองทำดูค่ะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นบอนสีหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณผู้ชมชอบนะลองปลูกดูนะคะคุณผู้ชมเราจะมีความสุขกับเขาแล้วเขาอ่ะจะทำเงินให้เราได้กินได้ใช้กับเขาด้วยนะคะคุณผู้ชมลองดูนะคะคุณผู้ชมคะสำหรับวันนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูหน่อยช่องขยันเที่ยว Channel นะคะคุณผู้ชมสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้านะคลิปหน้าจะมาแบ่งปันบอนสีกันนะคะคุณผู้ชม